สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านนอกสแมนต้านำเมนูน้ำตกหมูย่างมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณนำน้ำต้มสุกหรือน้ำซุปใส่ถ้วยค่ะ ต่อมาใส่น้ำปลาตามลงไปค่ะ ใส่มะนาว ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่ว หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่คอหมูย่างค่ะ ใส่หอมแดง หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามือค่ะ ต่อมาให้ใส่ต้นหอมผักชีซอยตามลงไปค่ะ และให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามืออีกครั้ง คอหมูย่างรสชาติแบบแซ่บๆ เผ็ดถึงใจเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ